นี่เคย,เเยเเเหัอกอยู่ทางอเมริกาเลยเป็นซอยเรือเจ้าเลยครอบครัวเจ้าด้๊ให้เจ้าจัสเปิดป่วยความแบบนอกบ่วยเนาะให้ย้ำมันนองน้ผึง้งยำมันไกลๆลูกย้ำมัไกลๆเม่ย้ำมานยำมายำมาพกถ่ายจนเิเินเนาะดีใจเยอยู่ทางอเมริกาเนาะคอยมปนอนน้เพิ่งก็นอนน้เผิ่งกับถ่ายนองน้เพิ่งให้เจาเ้าได้หักความสุขนเนาะเข้ากับอบัวเป็นสิกันเนะเข้าน้าสนใจนกเกือบเป็นต้นเจ้าเนาะถ้าสอบคือบอบิทาประกันใดขอตรวจอไทยเด้อ เพิ่นการเพิ่มกาเสื้อผ้าเอาื้อเสิบอเคยหักความสุขเล็กๆหน่อยเนาะสิเขามาแบ่งปันเนาะให้เรามีความสุขแบบว่าซื้อผ้าหม่มแพรปอกมอนมุ่งใหม่ใหม่ให้เอืเอ้อให้ดีนะ สบายดีน้องน้ำเพิงสบายดีลูกสบายดีเจ้ากินข้าวเศร้าแล้วป่ะลูกกินแล้วอจะอยู่เพื่อนกับใครนี่ฮะอยู่กับแม่อชาจะไปที่ไหนไปใส่เบ็ดใส่เบ็ดได้อีกพวเราไปหาหนูได้ได้มากเลยได้กินลูกแก้วแก้วกินให้เป็นคนเห็ดอ้าใช่เจ้าเห็ดเป็นเบาโอ้เนาะ สอึ้มกับไริมาลายมืออะไรป้าเพือนชาบนขาหกพระเป็รประวิแต่ขไามภาษาเด็กน้อยเรายูนกับหนูน้องเมย์ทกรนแบบเอามึนกระพาเนาะเห็นยังก็ได้นะแกส่องก่มีรศัา่ตะแคงเนาะเอาเตียงมาแล้วก็ที่เอา่าเขามาจัดแจงเนาะเห็นเพื่อนชาเบค่นเป็นระเบีบเรียบร้อยเนาะไก่ในลูกไก่อ้เพิ่นเลี้ยงไก่น้ำอกึ่มอย่เห็นนะอ้าเจ้าดิเป็นผู้ใดก็ว่าบุคยบุคอยู่เพือนอยู่ชาแต่พว่าเป็นเอดีเห็นงาน มิจฉเพิ่นบอสซักเครื่องสักของให้แม่นเลยเพิ่นเฮ็ดเป็นบ่ลูกเออน้องน้ำเพิ่นอันเราว่าเราเป็นคนเฮ็ดเป็นไปยางลูกคือบ่ปัดเงินปัดชาวะในลูกนะบอกหนานบานเห็ดบ่เป็นบ่ลูเจังไดปัดอยู่บ่รังเมื่อจะปัดรังเมื่อจะบ่ได้ปัดออืจะอยู่กับแม่จะบ่ตอนนี้ตอนนี้นุ่งเสือแล้วบ่ลูกคือบุนุ่งเป็นยัง จะคือปนุ่งให้เพลินจะเป็นปนุ่งให้เพลินด้วยเดี๋ยวจะกลิ่นสาวไปปะหนุ่งเป็นวะไปหนยไม่ไดเป็นยังลูกอายบนยอดซอยอายบนยอดซอยโอ้ยอายกับคนหนุ่งเครื่องให้แม่กอดจังไปเนาะเป็นยังจ้ากู้เบลอายเจ้าหนุ่งเครื่องกอดจังเปินไปลูกบนน้องเพิ่งคือบ่บ่อยให้อายหนุ่งเครื่องให้แม่กอดจังไปบ่ลูกฮะ ตอบชอบคือมึงก็ตอบร้อนมาต้องญาติลูกตอบมาลูกบุ้งหรือบุก้าบอกอ้ายหรือจังไดลูกตอบแม่กึุ่มรู้ตอบมึงรู้จะมาต้องญาติเพราะว่าเอาเขากล่มเขามาซอยเหลือมามาซอยเหลือเจ้ามึงนี่นะมียังกระบอกมาสุดซอยกลุ่มฟังเข้าใจแล้วผู้ใหญ่เป็นเฮ็ดเจ้าในคิดเป็นอีตนเจ้าอีตนแม่เจ้าเข้าใจแล้วแต่การหันอ้ายนุ่งซอยเป็นนุ่งโบแพ้ชาวไร่คูเดียวกันว่าแมนเด็กน้อย เพราะว่าแม่กนไห่เนาะเ่าเด็กเรากะนิดหน่อยขึ้นบัวแพอีต้องอ้ายเนี่ยคนใหญ่ตัวขึ้นกับบแพร์เนาะบบานี้เนาะแม่โก้คนที่ส้มลูกกนยังโบได้เพิ่อนกันหน่อยจะกับเบิ่นโตวนองเพื่อนแม่ยูว่าแม่เราโจยแต่ว่าแห้งแห้งน้องเปินกหน่อยดิแต่แม่เจ้ากินข้าปยังมือเนี้ยเาซีหมซีหมูเจ้าพ่อปอนเพื่นหยั่งหรือจะดนลูกจะตุ่มมา หย่ำ <calm> ปอดแม่ดฮะเรากินเลยคือว่าเราอาปากได้อยู่ปะอาได้อาได้หย่ำได้ป้องก็จะคือเห็นทางกระต่ายเราแข็งเนาะพี่น้องน้อกจากผึ่งแซ่พลอยเดี๋ลูกลองหาพอยมาปัดนดูแถวนี้จะเห็นเป็นอยู่บ่บังดูหางล่างสวยล่างบวงแบบฝาลุ่มมัดูเห็นเป็นอยู่บ่งสวยล่างแล้วล่างแล้วจะตรงล่างสวยล่างบวงสะอาดเดี๋ยลูกเด้อเพราะว่าคันขาเฮือนเขาบรสสะอาดบ่มีเพชรชิบหามาหาจอะไรยังบัง จะต้องเห็นเงินสะอาดสะอาดเดี๋ยวเขึ้เที่ยวมาหาดูดูก็เสลายเขาจะแหละชีมาเปเดเนี่ยผู้ใหญ่บึงเขาใจบนก่ใช้บุ้งลูกอ่ะเยกบลูกหมอแหงบ่อน้บ่อนมาเห็ดเป็ดบุ้งลูกเห็ดบุ้งลูกเห็ดตลมบุ้งลูกน่ะนะดูบุ้งลูกเห็นบุ้งลูกตักุ่มใหญ่พี่น้องยินนะพี่น้องแต่ว่าไอ้บ่อนผู้บอนคนนั้นเห็้องกินองยาใหญ่เขนไปหาใส่เบ็ดปลาเดี๋ยลาไล่มาแกวปลาคนน่ะก็ไปหากินเนาะ ตัวและอายคันไอปวดหัวแทบไม่สื่อหานาะมันมาสื่อเงินสื่อกับบุกออยงี้เนาะแม่อย่าคิดไออ่ะพี่ยีมันจะพูดๆกันนะฮะลองน้ำถึงขยอกขยะยลองนำถึงแตเก็บปวดมัดปั๊ดลูกเด้อปั๊ดใส่ขยะยใส่ทงไว้เดี๋ยวมันจะสะอาดจยงนีแล้วแล้วจะกลิ่มเสียหไงกันซาแพงเนาะหรือว่าอันซาแพงมาก่อนใช้เราซื้อทงขยะมาปลาว้เจ้าเจ้าฟัดโฮมโวมใส่ทงไว้จุกไว้เด้อแบบนี้เด้อนี่แหละ พอซาแพงพิจามาตำลังเนาะพี่น้องก็ไปส่งลูกคนพี่พี่น้องก็กลืนกับมาก่อนเพราะว่าเห็นอันให้สะแพงไปซื้อซื้ออันเนาะซื้อเตียงเนาะมาให้นอนผึ่งกับแม่ไปนนอนเพราะว่าเแม่หักตาเมจิกาไปนให้นอนสบายดีลูกสบายดีไอสบายดีให้ไห้สบายดีนะสบายดีโดยอายกมือพร้อมสั่นเลยเนาะเมื่อกี้ไปน้ำไอมาแตใส่ลูกคือว่าดีน้องเจ้าจะไปเซฟกุบบ่บ่ มันไปใช้เบ็ดปลาบอกคุณว่านะใช้เบ็ดปลาอยู่ใส่ง่ายได้ยังได้อยู่บ่ลูกได้ก็อ่ากับน้องน่ะตาดีผู้ชมงเลยพี่น้องเจ้าจักฟีเลยลูกจักแล้วหอเลยทุ่งเชื่อหนุ่าเออมาซองเถื่อสบู่เห็นจะจะเถื่อน้องเจ้าเป็นคนดูแลแม่บ่ะเขาเออเป็นยูทูบเนาะเอยค่ะมาใอยเรือมือก่อนเลยแต่เอาเงินมาหมกให้นะสาวเจ้ามอญไทยนี่แหละเจ้าบุอยู่เรืย ดูป้าเนาะแล้วปัานนี้มีแต่มาส่วนเราบุคคืเห็นเจ้าอะไรเออชิคามาซอนมาบอกแม่ให้เหมือนสร้างนรกเมื่อนี้ฮันมีทางผู้ใหญ่จะดีทางอเมริกาเพิผลซอยเรือมาเรื่องเงินคำเสือผาเจ้านี่ค่ะเออบุคคืเห็นจะเกลือนซื้อมาพิษละเสือนี่ยเจ็ดชุดเลยแล้วก็ไปเปลี่ยนให้เจ้าพอบุคคืเห็นจะเกลือเจ้าจะเกลือเนาะในรถมดนเต็มหลอดเตียงของปัานี้ฮนมีแต่ว่าจากาำรายละเอียดเนาะแม่เจ้าเพิ่นเป็นอย่างตะกี้นะลูกเป็นไปเซอราวิฟังลูก มันจะมีป่าลุงอย่าสวยหรือเออบอกมาลดกมัต้องย่าลุกกับบัวดือดหูแหละบัวเดือดหูเป็นอย่างเจ้าหน้าซื่อนี่ก็ใหม่ดูอุทัยเออซี่น้องอุทัยอุทัยอยู่สองคนกับน้องนี่บอกอุทัยบ้านเนี่ยสาวไล่เอ้ยบ้านอุทัยบ้านเอ็บ้านอุทัยน้องน้องถึงพี่น้องเลยมาจักอันหนุกเนาะอือยังก็เห่าเตะเห่าแตะแม่แม่เป็นนี่ไม่โดนหรือเปล่าลุกโดน ประมาณจะปีเลยลูกบุ้งหแหละลบุ้งอนองรถไกเห็นแม่ <c oughs> นนเจ้าที่เรากลุมเห็นกินลนละมุนเสื้อเออยืนนี่บ่ยืนนี่อบ่ยืนิ่เจ้าสิขาไปนอกสะแพงมาแตงสิขาไปี่นหอ่อยเจ้าบ่เห็นกินยังางให้แม่จะกินะนะเดี๋ยวสิมาสั่งซ้อนเปิดนอกซาวด์ไรนาะนอกเนกระจุกยัง เราภาษาเทคโนอะไรอยู่น่ะแม่กะแล้วเป็นแบบเอามาผึกเนาะหล่ะเนาะแม่นบอกโอเคเนาะอันนี้น้องอุทัยนอนเป็นยังงบอจักอันนี้น้องเดซิธามมึงกลัวเป็นบวจืดน้องอุทัยเจ้าเฮียนหอดห้องได้ลูกห้อมอหนึ่งอะไร้อมอหนึ่งทุกคนยังเข่าอยู่โรงเรียนอ่ะบอกออกเรียนมากลูกวาเบิ่งแม่เลยจังงดออกมาแล้วออกมาเบิ่งแม่ดิบบอกผมมีคนเบิ่งแม่บอกเลยด้ย มเออแม่เจ้าก็น้องสองคนเบิ่งยามเวลากินแรงงางเห็ดจังเป็นไฟหางกินซะซื้อเอาซื้อเอาแต่ละเมื่อบางเสื่อกับเจ้าไปหาจันสิบอืะเจ้ากันใหญ่รวยพยายามแบบเบิ่งแม่กับน้องแล้วเป็นสิน้องสีน้องเบิ่งแม่ผู้เดียวคนใดไดยินบอกพอเพื่นหายเนาะเพราะแม่เขาจะเพื่นอยู่กนอนมือใดตีจนเพื่นน่ะเพื่นผู้ให้กำเนิดทำเสือดีหน่อย ขอโทษนะพี่น้องกระปุกต้องสอ,งอนหนากร้องเพราะว่าที่น้อยมังเสียผู้ชายเป็นกับกบุญจักยังเราสไลน์เนาะอืมแล้วเป็นมาโดนหรือเ่แม่เจ้านี่โด,ดนแล้วอืมตะกี้เรานั่งได้เหมืนบ่ตะกี้เราหนังในรถเคสเหมืนบอกอบรรยาการสุดนักเลย<อ>เป็นยังคือบทโทรให้เอ่ยมาเื่อเจ้านะ<อ>เป็นยังคือบทโทรเป็นมาเบิ่งแม่ม,ม,มาหาเงินหาเงินเหล็กแม่แต่ว่าก็ได้าษเดือนหนึ่งพันสองพันเนาะ กุ่มกินอยู่บุหุกนหนึ่งพันสองุ่มกินอยู่บะพอใส้อยู่พ่อใส้อยู่พ่อใส้จ้บริซ่ยาซื้องใส่ให้แม่้องจ้บนนี้่บิซ้านกินเจ้าเนากินพอแม่เจ้า่บริินยาอย่างบะเจ้เนี่ยบริกินจปะไปธรรมชาตรนอกพี่นอเนาะสลดไจเดเหมือนกันเด น้องน้ำมี่จะนอนน้ำผึ่งไงเบิร์นสีต้นแมน่อยากไอ้ต้นแม่จะ,จะอยู่บนน้ำผึ่งไอ้ต้นแต่บอจักแนวสีซอยแมน่เนาะแม่บอกเสพดีมากแตมภาษาเด็กน้อยเนาะพี่น้องเนาะบอจักยังเ,เอขาแหละเจอเขาว่ามาให้เพื่นไปยังยาติแม่ยันยันกล้องได้พี่น้องได้ยันกิเกียงด้วยบ่กไปออกกล้องโ,อนะโดย อยากอะไรยังคนจักเ้าเลยคนยังรวมมาดีมาห้าให้เลยซเกิร์แม่นี่นั่นแหละซอแพงเป็นคนใหญน่ามาซอกึร์นี่เป็นยูทูบใช้โซยเรือนขคะมาโซยเรือเจ้าอันนี้ที่มันบูมีได้ทีว่าขาดเคิร์ดเท่ากับเป็นสะพานบุญผู้ใหญ่มาโซยเรือเจ้าเข้าใจแล้วบ่อืมเรื่งว่าเกินองซาในเพิ่นกะเอะหักใน่นแห่งมาเมียนจ้างคนมาเมียนแล้วก็จะเอาเตียงขึ้นมาเข่าไปนอนให้เจ้าเตียงให้เจ้าเอาเสื้อให้เจ้าแม่มุ่งม้อนแล้วเจ้าจัดระเบียบใหม่อยู่เพื่อนน่ะ แม่ต่อไปเพระมันเปื่อนมันชุกชุกกะ่านี่พเพราะฮาสีระเบียบแมนแม่สิชัดระเบียบจะแบบดูให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยกับมาเท่าสิีมากเกี่ยวมาเจาะดูเพกกะสั่นคนพอขวามาดีลูกขามันเปื่อนนะเข้าใจปะขอบใจแม่ทางต่างประเทศขี่ข้ามาช่วยเหลือ กบฟัวขน้อยขอให้คนเหมือนยืนยืนดีไม่แห้งขาคลายลำรวยไม่มัอนคนยืนตาถูกโอ้ยน้องคนนอกรับน้องคนกับอุทยายังบอกเป็นน้องกับน้องฝนเพราะว่าแม่เคยให้เคยออกกล้องบ่ลูกเดี๋ยชิมาหาดูดูเพียนเด้อเป็นอุทยานฝนฝนอย่างเมตตาเอาเนาะฝนกอีจนเอา มีครอบครัวคนถูกยากหลายนี่แต่เพิ่นกันยังเลือกครอบครัวเฮาถือว่าเป็นบุญเฮาได้ยินบ่เพิ่นอยู่ต่างประเทศจต่มื่อสักกลุ่มจะอู้เพิ่นให้ดเดอเบิง่งน้องเพิ่งได้อปฟ้อนเพิ่อนลูกอฟ้อนเป็นบ่บ่เป็นอยู่กันสองคนในแต่ละมื่อนี่สามคนทนั้งแม่เนาะโอ้ยไปจากแนวสีบอกพี่น้องสัลดใจเฮ้ยเมื่อยเนาะพี่น้องเนาะคน,น,นเฮาเนาะสิเลยเกิด คนเฮามันแต่ละคนแตกต่างกันไปเจ้ามีอยังจ้านี่ยังเจ,งจ้าใหญ่เพิ่นซอยเรืออยู่บ่ลูกผู้ใหญ่กับเิ่นเบิ่งอยู่ได้ได้หยังบอกคนได้ได้ได้เจ้ามีน้ำใส่บ่ได้เพเลยอูได้เพตะเกาวนาำใส่ยอยู่ใส่เลื่อนอะไรเลื่อนไผลูกใส่ได้น้ำกันน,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 น้ำน้ำสาวน้ำน้ำสาวไม่ได้ได้เพ่จะใหนได้บ่นีนต่อน้ำอ้อยเลื่อนต่อน้ำอ้นเพิ่น ปานี่ต no ่อหน้านอาเพื่อนนี่เพื่อนไหนเสียเงินบ่แต่ละเดือนหรือยังไงเสียข่าไพ่เดือนอะไก็เลยได้น้ามาลลางเงินหลังซานนี่บ่ออืออ๋อน้องพี่น้องนี่เจ้ากับพญาเบิร์กอยู่เงือนแล้วกับอนามัยปัดกัวเขิ้นซานเบิร์กแม่เดี๋ยวบ่ให้ไปใส่เด้ไหมคะเจ้าบ่อข้าบระจําเป็นอยากจะปาแม่ข้าประหัวแม่ข้าซิวหัามือใด้เดือนน้องโอ้ไทยเด้อ อยู่ไม่ได้น้องเนื่องอยู่คู่เดียวนะแม่คู่แม่กับโบได้วเปลี่ยนเสื้อผ้าให้แม่เปลี่ยนโบได้ว่าษั่นโอ้ยน้องคันวัดด้วยเจ้าค่เพื่บังคลิปก็กึิ่มคอฝากเนาะแม่เขามีผู้เดียวด้วยน้องเอื้อจะซื้อยังือวันน้องวันปะวันคู่ยิ่งหรอวะแม่เขามีผู้เดียวเนาะถ้าบังคลิปสกึ้มอยู่สกึ้มก็จะฝากบอกเนาะเงินเท่าฮาตอนใดก็ได้เนาะถ้ามีโอกาสจะให้มาเบิ่งแม่เขาครัวแม่เขาก็บพวาน้องเขานี่นีน้อยจะมีแต่ยังโบได้หยังกับโเป็นเนาะ เบิ่งแม่สิเบิ่งได้จำได้เนาะเพิน่นกะจะคิวฮอนน้ำฮอนมือได้แม่ค้ดเดียวแม่นี่คือป่วยกำเนิดเท่าแบบมีบุญบุญนี่ย่วยป่วยกาเนิดเฮ่านี่แักสิบอกว่าจงได๋พป่น่อยหาคำแบบง่ายบ่ได้ก็คือกะจะฝากบอกเนะาะคันเห็นคลิปกะมาเบิ่งแม่ก่อนไป่น้อยอีจนเพิ่นนะเป็นอยูเบซี่กะจักสิว่าจงได๋เฮากะเป็นผู้อื่นเนาะเบิ่งได้สูวข้าวเนาะเขามาจอบมาเบิ่งได้พราตจะทำนี้แหละซอยเรือเบิ่งต้นแต่คนที่มาเบิ่งแม่ได้ก็คืออัน ลูกคนนั้นแหละบึงได,ด,ด,ด้ดีที่สุ ating, ดที่จะลมหายใจจริงกับอะไ้เนาะถือว่าจะน่าสิพาเขาไปเบิ่งแม่เพิ่นเป็นเป็นแนวไรต่สาสะแพงมาอยู่กอนมาให้จะน้องน้ำผึ่งบ่าเผากรินพ่อแม่น,มนนะหาน้ำผึ่งบ่ลูกเอาสบายดีน้องน้ำผึ่งเจนนี่ลูกสบายดีสบายดีโอ้ยบางกีนสบายว่าจะไงน้องบ่อนยังจ,บบจับสักคืนแจกตลอดซัพมา ซอคึมไปหาโทรศัพท์มาอันอเอ้ยเนาะอยู่ทางอเมริกาโทรามราบางทีเนี่ยโทรที่ซอยเรจาจะมาเลยวันคลายวันเกิดแม่เพิ่อนไปเล่นซอยเราจะเจาเงินเห็ดซอคึมมาเห็ดซอ,อ,อยเลยือนี่โบนอยด้ะร้ายซอสซอยเหรียญผมมาซื้อผ้าห่มแทบปุก,ก,กเฮือนเจ้านอัอนามัยเฮือนเจ้ากินเช้าร้ายซอให้อนามัยเฮือนบ๊อกเป็นบ๊อกทำมาเพอเมืออ่อไหราคะซอคึมบริขามากกับภานเ็ดแปซิเขาเจ้บ๊อกเห็ดอนามัยเขาตัวเห็ดมันสะอาดสะอ้านเลยอนเขาเนี่ยเราบันยัง ตัวไหนแต่ที่มีคนมาอนามัยให้อยู่แต่ว่าเพื่อนอนามัยเราเพราะตรงเด็ดคือเพื่อนมาอนามัยแต่ละมือแต่ละมือก็จะบอกเทเาให้ได้เลื่อนเน,น่ามิ้นนี่บุกแค่เข่ามาเด้ลูกเขาขึ้นเขาอยากมาคือก,ก,ก,กันเดินลูกเด้อที่เขามาซ้อนตอนนี้จะเป็นคนดีจะจักมีเดินในซานเนะเาะเพราะว่าอยากจะเตียงเอาะไงมาลงแต่เตีย,งเ,ยเงเป็นเขาแปเอาเองเพป็นบุบม,มาส่งใช่ไมหมก็จะเตียงมาให้กันจะแบบนอนเตียงเพื่อน,น,อนเห็นมันวางเตียงแถมันถือทุขลักษณะอนามัยเนาะ บาดิหานส,ลาส,ลาสลาไลซ์ซอนเจลอะไ้กินเขาบอกฟังดูซอสพิกเนีน่ยต,ตัดกวดเว<อ>ลาจะเห็ดกินเหยียดให้แม่เจ้าจะเห็ดเป็นอยู่บ้เห็นเป็นเป็ดยังไงให้แม่กินนนั่ทอดไข่รลรวอืมเนยขวดสิน้นอืมขวดสิ้นน้องน้ำผึ่งได้สัหึน,น้องน้ำผึ่งจะเห็นยังลูกน้ำเรากิน น่าเปแม่กินข้นขาวลาต้องระเพิ่งะไรโอ้อสักเครื่องสักคอแม่เ,เป็นอยู่วเจ้าน่ะเป็นแต่ละมือสักบ้อปั่นเอาปั่นเอาจะต้องสักไหยลูกเพราะมันสิเนาสิมินมันสิบวิบากเอาหานาดกาะเจ็บเหตดนะมากับสลาดเน้ะปั้น <c oughs> กนินสะาดกันไอยหนึ่งสไลายหน,น่งน้ำสืดนึ่งกับว่าในน้ำนองสลายหนึ่ง้วย ตลาในน่องเนาะในน้องคนแบบว่าขี้เหนียวไว้ตังหะเนาะเพราะว่าน้องคนกับขยาขยะกับมีเดียไปขังไดกันมีแต่ขางขยะเนาะมันเปในเยเือนชกกระป๊กเนาะเพราะว่าขยะนี่อาชิาไววใส่มันกสิมกมีแมงวันมีนอนมีอ่งนี้เปิรูปประตูบสมนนู่นแร้วรบกันเป็นหนุมขึ้นในเมก่อนก็ก็ไปถ่ายว่ไรเป็นหุ่มแค่นุ่มสีก็ได้อสูสิมาอันนั้ไม่เลื่อนแตยังบนมาสับนอนาผึ่งเด้เป็นอะไรดีใจบมมีคนมาสวยลูก ฮะพ่าดูพ่อชุกเจียดีใจบ่อเศจุ่อเสียเข้ามาสอนอะไรบ้างดีใจขอบคุณขอบคุณเพคนเป็นลูกว่าเหตุเป็นยังบ่ขอบใจดูแม่หักที่มีอยู่ต่างประเทศป่ะสิว่อเวลาพ่อพี่นี่พ่อเป็นลูกหลานเหตุเราเป็นบ่ขอบคุณขอบคุณทำพงยาใจดีที่มาใส่เรือน้องน้ำพึ่งกับไออุทัยกับไออุทัยกับแม่ขน้อยกับแม่ขน้อย อืมว่าดูดูได้ยเป็นยีดไงปลายซอนแต่เป็นยีดีมีแห้งสัก่เป็นยีดีไมีแห้งอืมขาต้องมาซอนดูด้วมีเงินรวยล้ำรวยโดยพอน้องขึ้นันกับโเคยบบเคยสูน่ะคนนบบไดเคยแบบแบบอยู่ใกลคนนะส่กไรเนาะกระสี้ยะก็ได้ยังได้พี่น้อยกจุ้เฮาแน่กเคยเขาวกแน่เนาะเคยมีคนมาถามนีเดกไหนคุณอยกจะีกเฉย้างคุยังน้อก็ือกว่าโบ่ากันเนาะ นั ar, e ่งเลยแต่คลายประตูดูลูกจะคลายประตูออกมันจะมาอาดูกนคลายูกไปตอนที่าวไฟน์สิสรุปได้ยังไงคือบอคายปร ก่อน no <c oughs> ีก huh ่่นทาไมก็แบบเออหักวอาีออัพเตอร์กมแต่าแต่เป็นนแมานมาพีลูกขายห้าขายหนอยอ๋อเนี่ยมันจะถ่ายด้วยไรกระจกกระแจี๊องอสอบกทรศัพท์แม่ขายกเป๋าช่วยน่ยฮะมันขับไปไน่นุกไปไหนเดยเดี๋ยวเปิดสิมาเห็ดเรื่อนซานเปิดจังคนมันมีเลืแมนซานหายปัดฝนร้อยดวนขิบรถเก่า เนเื้อสุ้แม่เจ้าเปิดแจ้่ไฟอยู่ลูกเปิดูหลวมมันแก่เนเสือเสือแค่นอนี่เินเนาะซื้อมาเชสุดเจ้าเชุด้น้องเช็ดสุดจะลูกเด้อปุ่มไเนรางเรางหนอแ่นเจไปเล่อเลยแล้วแต่หมดแต่หมที่แล้ลองถึเนนี้มาลูกเอาไปไปเนาะแม่ยู่น่กินแต่หมดที่นชิมาเล็กใหม่คนชิมาเล็กใหม่บัด เก็บยมัเอาหมูน้อนมาตีเอายังมาใส่ในแก้วท่านเขาเขาอยากใส่แล้วมั้งเพื่อนว่าอันไม่ก็ได้เนาะสุขภาพลักษณะมันต้ถูกต้องเลย่างไรฮะจะมีนั่งใจเนาะใช่ไหมต้องมยเวาีเพื่อนรวคาให้เพื่อนอยากให้เพื่อนดูดีกินดีเนาะเวลาที่แาบที่เลี้ยงให้บ่เฮือเนาะแม่เพต่ก็จะยืนจนเนาะประมาณนี้เนาะที่อยู่บนอยู่บนนอนส่วนเนาะเขอาเงินส่วนกับแม่ส่วนกําหนงส่วนเนาะ ประมาณนีออ้นอนจนนอนน้ำผึง่งเนาะเราประมาณเยี่ยมยมันรอบหนึ่งมาให้กำลังใจมาเปิดมาแงม,มาบอกมาสอนน้องเกคนเป็น,นได้แน่นอนล่ะ<อ>ทำความรู้สึกน้องอไทยดีใจที่บสักคืนขมาซอยเรือมาหาดีใจมีคนเคยเข้ามาซอยเจออยู่บ้นลุงเนี่ยมาใกน้องน้ำผึ่นใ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 งยังไงยายลูกยังไงยายเอารถขโมูยซุกเจ้าเอารถให้ป้าลุงให้เอฟซีเห็นเพวันนี้ปฏิเสธแล้วมาซอยเรือเจ้ามีความรู้สึกเนี่ยส,สักคืเขามาหาดีใจปะดีใจตื่นตันใจปะ เ้าเกิดมามีคนมาเห็นแถวเจ้าบันนี้อยู่บ้าฮะมีคนมาใหา้มาแบ่งปันเฮาวบ้านนี้บา้า,างถ่ายอยู่ฝรั่งเป็นมาแต่แต่ฝรั่งเบารถลูกมาต้องย่านทามก็เป็นมาแต่แต่เบารถฝรังมาช่วย,วยเรือเจ้าหนุ่มบ่เออโอ้มีคนพามาบา่แต่เดินและจะเดินโอ้กับบริมาสารต่ออีกเนาะ แม่นบอกนั่งเฉลือโตเขาเงียนน้องครับโอ้แต่น้องจะกออกแล้วแม่บอกือจังไรมาเบิ่งนแหมึงั้น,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 นอ้าตตวบัจจุบันเวลาแม่ไปเขาเงี้ยนไปแพ้สิมาเบิร์นแพ้ซีเบิ่งแม่เจ้าแบบเจ้าบ่เอออืมน้องอุทัยเพิ่นก็นดีใจน้องพี่คุณยายเช่เยเรือแบบน้องมันเป็นกันใจบ่ลูกเพิ่นก็ะซำแม่ผู้นึ่งเด้อ จะพูดเพนมาแต่ต,ตามประเทศสะ,พ,พ,ยยะ,ะ,ะพ,พูดทาไม่เยีนยามจะนม่บอกลู้มันไม่แม่แต่บอยังบอกไม่แม่เลาจะบอกว่าิ่นไปทำหรือเ่าเนี่ยมาผิลูกมาผแล้วนางได้จีบเนาไหมมาแางนี้เราคน,นไทยมาแขา่งนางบ่ได้บ่เวยได้แต่เขาใจเนาะเข้าใจบ่ นี่เคยหักอยู่ทางอเมริกาเด้อคนซอยเรือเจ้าเด้อครอบครัวเจ้าเด้อให้เจ้านักสืบเปิดป่วยความแบบนอนบริเวณเนาะให้ยาำมาน้องมาเผิ่งยาำมาไกลๆลูกยาำมาไกลๆแม่ยา้มายามัย้มานสะพึกถายจนเติดเติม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 เงี้ยเนาะดีใจเคล่อนอยู่ทางอเมริกาเนาะซอยแม่น้อนน้เพิ่งก็นอนนาเผิ้งกับถายน้องน้ำผึ้งให้เจ้าได้หักความสุขเนาะเข้ากับผัวเพิ่อนสิบเข้าหน้าช่างเลยนกเกือบเป็นตจนเจ้าเนาะถ้าสอบคืนบอกพิธาประกันได้ขอตรวจพอภัยเด้อ เพิ่งกัดโบเพิ่งกัดเสือเอ๋เสือโบเคยคักความสุขเล็กๆหน่อยเนาะสิเขามาแบ่งปันเนาะถ้าเออมีความสุขแบบว่าซื้อผ้าห่มแพร่ปกมอนมุกใหม่ๆให้เอื่อยมาดิเนาะเย็ดชุดเสือเสือให้กันเย็ดชุดเสื้อส่งให้กันเย็ดชุดสินเสือเนาะแค่เอื่อยมา้เลยนุ่งเปลี่ยนเด้อเร้่อยเด็กโบมินขี่เป็นเหนียวเด้อยว่าเปนกส็สิด <get S 1> <right? S 2> <fish> ีใจเนาะสโถดีใจบ้างไหมตาจนไหลอยู่เนาะ ดีใจตื่นตันใจเบื่อป๊อืมเด้อเออเออหักไปเบื่อเด้อความประทับข่าประทับเกสรเกเรแันความสุขให้เกเรเป็นกันขอบใจรลายขอยให้เกเนได้บุญกุศลรลายเนาะให้เกเนอยู่ดีมีแห้งเนาะค่ะขายลำดวยบรรนาสิ่งใด้กวาดได้สิ่งนั้นรวยเด้อข่าวขายเห็นธุรกิจธุรกิจการงานขอให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นเนาะให้ได้ประสบความสำเร็จในทุกอย่างรวยเด้อขอให้ประจวบไว้คอยเกเเนาะลอยต่อพันต่อแต่ก็ดีใจเนาะหน้าตาเนี่ยไงราสุเกเรบุญสูเนาะ เด็กไปอึงๆเนาะพอกลุ่มบบอยากว่าสิเ้าเนาะไปย่างชอบกึ่งข้าวมันไส้จุดอ่าบรรยากาศดีๆแบบสุดๆหน่อยพอันขี่เงี่ยงนอนอยู่นี่กินกะสิแห้งเนี่ยพอสดพอไผ่สมบูรณ์บอกออกไปบออยากให้มีความรู้สึกว่าที่ข้ามานไส้หรืออันนี้เพื่อแบบความหักจากใจจริงจากครบจากความแบ่งปันจากเขาเป็นประเด็นเปลี่ยนที่ตู้ท้องฟ้าเพิ่นหนุนกำกันเนาะอิรีขอบคุณพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ชอบกึ่งเด้อกับชอบกึ่ง ว่าพ่ธาตะกันอะไรกับเข,ขาโทษขออภัาายนำเนาะน้องบุญสูกับเอ้น่องน้องน่องผูง้ไท,ทยกับเ็ดุดูแลแม่ต่อไปดูเด้อหักแม่แล้วเขาจะมาแม่่วยก็เหมือน,นีันเป็นมีบุญมีคุณเท่าร้ายเลยเด้เป็น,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 นว่าเราก็าได้นอกได้จุด่นเนี่ยหึเก็ได้ก็ได้เหรอแ็่เาเป็นยังใครเคยเป็นดีใจเหรมีคนอยู่สางประเทศบอกค็เอืเอยอเป็นตัวโทรศัพท์เลยมาใส่เรื่อะเยเด้อ เดี๋ยวจะไหนมาปูบอลใหมม้มาเอาเตียงเขามาให้และ้วกะัมาทำความสะอาดเรื่องหายจ้กคนเนาะจ้กคนมาทำความสะอาดเรืองเนี่ยเพิ่นเนาะเพิ่นได้มีความสุขเนาะทางหนึ่งก็ยังดีเนาะในชีวิตเพิ่นเคยเคยบ่เคย,เคย,เ,คยเคยมีคนมาเห็นเกิดเป็นอยู่บ่บ่เคยเห็นบ่ดีใจบอกประดีใจเลยดีใจเนาะง,งเป๊ะ ่ะขอบคุณขอบคุณเพันปัสสาวะเป็นน่องเลยลูกอ่ะน่องน้องน้ำเพงื่อลูกโวดพันพันเนี่ยจะพูดจบคลิปเลยครัขอบคุณเไใจดีอยู่บางประเทศมาเช่าเรือน้อกไทยครับน่องเพิ่งขับแม่ลูกกับแม่โดยขอโวยพันโดยโชคดีลำลวยโดยขอขอบใจโดยอาชาตุกมองเป็นวบาเป็นน่องเป็นแต่คับถ้าออกก็ครั้งแรกลูก อย่งสู๋เด้องบนกรแม่เด้องจนอาหาสิบพามาอุทัยเนาะไปเอาเสื้อขาได้โดนแล้วเอามาลงให้เป็นแลักการเอามาล้างต้องกวามสะอาดใระแม่เจ้าเด้อโอเคปันน้องเอิ้นลูกไปเรียนการเหนื่อยนะสลดใจน้ำมาเหิื่อเขาไม่ลูกเฮ้ยนี่แหละการสลดจิตสลดใจเมื่อยได้พี่น้องเอ้ยเมื่อยจิตเมื่อยใจขอกำลังใจพวกพี่น้องเนาะกดไรกดแชร์คลิปนี้เขานี่ให้เขามีกำลังใจเกดดีเนาะเพียงเนาะเกดคลิปใหม่ๆออกมาเนาะโอเคพวกพี่น้อง ซาคึมว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อขอกราบขอโทษขออภยัย,ออออภยพี่น้องเอฟซีทุกคนองคเพื่อซาคึมก,ก,ก็ว่าไปกับบริคิดบริยังว่าผิดพลาดประการใดขอโทษข,ขออภัยหลายๆเดี๋ยวเฮาสิมาอันน้ำไอเยือนน้องน้ำผึ่งซอยน้องนผึ่งแล้วกันเอาเตียงเอาตังเขาไปใหม่เครื่องของก็ไว้นอกไว้มันเหม็นรุกเด้อโอเคเดี๋ยวจะพากันเห็ดเลยพี่น้องเอง